ไป ซ้ายขวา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 เตรียมตัว1 2 3 4อ้าวไม่งั้นไม่ให้ตีกลองนะ อ้าวอดตีกลองแน่นอน อะไรอะไรอีอ้วน <laughs> นั่งดีๆเอาเอง อีกที่แบบเร็วมาแล้วเร็ว ไม่งั้นไม่ได้ตีกลองนะ ระวังระวัง1 2 3ไป เอาคุยดีๆ1 2 3ซ้ายขวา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 พอ แค่นั้นน่ะพอแล้ว
อยากพอดู
ได้เลย บ๊ายบายพี่ต่ายดิ
บ๊ายบาย
<laughs>